เก้าเสาหลักในเรื่องดาบพิฆาตอสูรใช้ปราณอะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนคลับคิมิซึโนะยายบะหรือดาบพิฆาตอสูรทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับเก้าเสาหลักใช้ปราณอะไรกันบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็อย่าลืมไปฝากกดติดตามที่ต่อผมด้วยนะครับถ้าใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมไปรับชมคลิปผมกันได้เลยนะครับ อันดับที่เก้าเสาหลักแห่งความรักอย่างมิซึรินะครับทุกคนมิซึริเนี่ยเป็นคนที่ใช้ปราณแห่งความรักนะครับทุกคน มิซึริเนี่ยมักจะตกหลุมรักผู้ชายง่ายมากเลยนะครับทุกคนแต่เธอก็มีความสามารถด้านในการต่อสู้นะครับทุกคนและเธอก็เป็นคนที่คิดค้นปราณแห่งความรักขึ้นมานะครับทุกคนมิซึริเนี่ยใช้ดาบไม่เหมือนกับใครเลยนะครับทุกคนเขาเนี่ยมีดาบที่เป็นเหมือนกับแส้นะครับทุกคนดาบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะยาวเลยนะครับเขาเนี่ยสามารถฟาดฟันใส่คู่ต่อสู้ได้นะครับทุกคนเนื่องจากว่าดาบของเขาเนี่ยออกจะยาวไปหน่อยนะครับทุกคนเหมือนกับว่าเป็นแส้เลยนะครับทุกคน มิซึริเขาก็มีบทบาทในหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับทุกคนที่เขากำลังจะฉายในเร็วๆนี้นะครับทุกคนหรือสิ้นปีนี้นะครับขอจากอันดับที่เก้าไว้ให้กับเสาหลักแห่งความรักอย่างมิซึริก็แล้วกันนะครับทุกคนอันดับที่แปดเสาหลักแมลงอย่างโคโจชิโนบุนะครับทุกคนชิโนบุเนี่ยเขาก็จะใช้ปลาแมลงในการต่อสู้นะครับทุกคนหรือเขาจะสามารถสร้างพิษออกมาได้ด้วยนะครับทุกคนหรือจะสามารถสร้างพิษโจมตีใส่คู่ต่อสู้หรือ โจมตีใส่อสูรก็ได้นะครับทุกคนชิโนบุเนี่ยเป็นคนที่พูดจาไพเราะนะครับทุกคนและก็เขาเนี่ยเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอนะครับถึงแม้เธอจะโกรธใครเธอก็มักจะไม่ระบายออกมานะครับทุกคนในศึกสุดท้ายเธอก็ได้ทำการปะทะกับอสูรข้างครึ่งระดับที่สามอย่างโดมะนะครับทุกคนเนื่องจากว่าโดมะเขาได้ทำการฆ่าพี่สาวของชิโนบุไปนะครับทุกคน ศึกสุดท้ายนี้ชิโนบุเขาก็ได้ตายลงไปนะครับทุกคนเนื่องจากว่าชิโนบุเขาโดนโดมะเขากินเข้าไปนะครับและโดมะก็โดนพิษของชิโนบุเข้าไปนะครับแล้วก็ตายพร้อมกันเลยนะครับทุกคนแล้วชิโนบุก็ล้างแค้นให้กับพี่สาวนะครับ ขอจากอันดับที่แปดไว้ให้กับเสาหลักแมลงอย่างโคโจชิโนบุก็แล้วกันนะครับทุกคนอันดับที่เจ็ดเสาหลักแห่งเสียงอย่างอุซุยเทงเงนะครับทุกคนอุซุยเทงเงเนี่ยเขาก็ใช้ปราณแห่งเสียงนะครับทุกคนเขาเนี่ยมาจากชอบความโดดเด่นและก็ความฉูดฉาดนะครับทุกคน ถึงแม้อุซุยเทงเงเขาจะเป็นเสาหลักก็ตามนะครับแต่เขาก็มีเมียถึงสามคนเลยนะครับทุกคนเขาเนี่ยเป็นผู้ชายดีเด่นของในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนนี่ผมหยอกๆครับแต่เขาก็มีเมียสามคนจริงๆนะครับทุกคนอุซุยเทงเงเขาก็จะมีบทบาทในผ้าย่าลือลงนะครับทุกคนที่เขาปะทะกับสองพี่น้องอสูรอย่างเกียวทาโร่และก็ดาคินะครับทุกคน ในเหตุการณ์ครั้งนั้นอุซุยเทเงนเขาก็ได้เสียแขนข้างหนึ่งไปนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเขาปะทะกับเกียวทาโร่อสูรข้างครึ่งระดับที่หกนะครับทุกคนหลังจากจบศึกผ้าย่างลืมลงอุซุยเทเงนเขาก็ได้ทำการเกษียณออกจากการเป็นเสาหลักนะครับทุกคนและเขาก็ได้ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปแบบมนุษย์อย่างเราๆนะครับทุกคนขอจากอันดับที่เจ็ดไว้ให้กับเสาหลักเสียงอย่างอุซุยเทเงนก็แล้วกันนะครับทุกคนอันดับที่หกเสาหลักอสรพิษอย่างโอบาไนนะครับทุกคนโอบาไนเขาก็จะใช้ปลาอสรพิษนะครับทุกคน จากของโอบาไนก็จะคล้ายๆกับงูนะครับทุกคนและเขาก็เป็นคนที่คิดค้นปลาอสรพิษขึ้นมานะครับทุกคน และโอบาไนก็ยังสามารถใช้งูในการต่อสู้ก็ได้นะครับทุกคน โอบาไนเขาก็ได้ทำการเข้าร่วมในศึกสุดท้ายที่ปะทะกับมุซานนะครับทุกคนและเขาก็ได้ทำการปะทะกับมุซานไปพร้อมๆกับรวมถึงเหล่าสาวหละและก็รวมถึงพวกทันจิโร่นะครับทุกคนในศึกสุดท้ายนี้โอบาไนเขาก็ได้ตายลงไปนะครับทุกคนก่อนที่เขาจะตายเขาก็ได้สารภาพรักกับมิซึรินะครับทุกคนและเขาก็บอกมิซึริว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเขาก็ขอเกิดมาเป็นสามีภรรยากับมิซึรินะครับทุกคนและเขาก็ได้ตายลงไปนะครับหลังจากที่สารภาพรักกับมิซึรินะครับ ก็ขอจัดอันดับที่หกไว้ให้กับเสาหลักอสรพิษอย่างโอบาไนก็แล้วกันนะครับทุกคน อันดับที่ห้าเสาหลักหมอกอย่างโทคิโตมุอิจิโร่นะครับเป็นเสาหลักที่อายุน้อยที่สุดและก็เป็นเสาหลักที่มีพรสวรรค์นะครับแค่จะดะไม่กี่เดือนก็กลายเป็นเสาหลักไปซะแล้วนะครับทุกคนอย่างโทคิโตมุอิจิโร่นะครับเป็นเสาหลักที่ค่อนข้างจะมีพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้เลยนะครับ มุอิจิโร่เนี่ยเขาเป็นคนที่ความจำเสื่อมนะครับทุกคนเนื่องจากว่าในสมัยวัยเด็กของเขาพี่ชายของเขาที่เป็นฝาแฝดเหมือนกับเขาเนี่ยถูกอสูรฆ่าตายต่อหน้าต่อตาเขานะครับจึงทำให้เขาความจำเสื่อมนะครับทุกคนในศึกสุดท้ายเขาก็ได้ทำการปะทะกับอสูรข้างขึ้นระดับที่สองอย่างโคโคชิโบนะครับทุกคนและภายหลังเขาก็ได้รู้ว่าเขาเป็นลูกหลานของโคโคชิโบนะครับและเขาก็ร่วมมือต่อสู้กับเสาหลักทั้งสองคนอย่างเสาหลักหินผาและก็เสาหลักวายุและก็รวมไปถึงน้องชายของเสาหลักวายุนะครับอย่างเกยะนะครับทุกคนที่ร่วมมือการจากการโคโคชิโบอสูรข้างขึ้นระดับที่สองนะครับ ภายหลังเขาก็ได้ตายลงไปนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเขาโดนโคโคชิโบฟันจนตัวขาดเลยนะครับทุกคนจึงทำให้เขาตายลงไปนะครับทุกคนก็ขอจัดอันดับที่ห้าไว้ให้กับโทคิโตโมอิจิโร่เสาหลักหมอกก็แล้วกันนะครับทุกคน อันดับที่สี่เสาหลักเพลิงอย่างเรโงคุเคียวจูโร่นะครับทุกคนเรโงคุเคียวจูโร่เขาก็จะใช้ปราณเพลิงในการต่อสู้นะครับทุกคนในการพูดแต่ละครั้งของเรโงคุเคียวจูโร่เขาก็มักจะชอบตะโกนนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเขาแก้วหูของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเขาต่อสู้กับอาสูรในตอนนั้นที่ทำให้แก้วหูของเขาเสียไปนะครับทุกคนจึงทำให้เขาไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับทุกคนในศึกผ้าโลกไฟสู่นิรันดร์เขาก็ได้ทำการปะทะกับอาสูรข้างขึ้นระดับที่สี่อย่างอาคาสะนะครับทุกคนและเขาก็ต่อสู้กับอาคาสะได้ดีในช่วงเวลาระยะสั้นๆระยะหนึ่งนะครับทุกคน สุดท้ายแล้วเขาก็โดนอาคาสะต่อยจนทะลุท้องเลยนะครับทุกคนและเขาก็ได้ตายลงไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฉากการตายที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับทุกคนอย่างการตายของเรโงคุเคียวจูโร่นะครับที่เขาปกป้องน้องๆอย่างพวกทันจิโร่พวกเนซึโกะพวกอินุสุเกะพวกเซอินสึนะครับทุกคนไม่งั้นพวกนั้นคงได้ตายลงไปแล้วนะครับถ้าเรโงคุไม่มาปกป้องนะครับ ก็ขอจัดอันดับที่สี่ไว้ให้กับเรโงคุเคียวจูโร่เสาหลักเพลิงก็แล้วกันนะครับ อันดับที่สามเสาหลักวาลีอย่างโทมิโอกะกิยูนะครับใช้ผู้ที่ใช้ปาวาลีในการต่อสู้นะครับทุกคน ตอนแรกๆตอนที่เนซึโกะเป็นอสูรแรกๆนะครับทุกคนถ้าเป็นเสาหลักคนอื่นแล้วล่ะก็เนซึโกะคนไม่มีโอกาสที่จะรอดนะครับทุกคนแต่เนซึโกะเขายังโชคดีนะครับที่เจอกับเสาหลักวาลีอย่างกิยูนะครับไม่งั้นเนซึโกะคงไม่รอดนะครับถ้าเป็นเสาหลักคนอื่นนะครับ กิยูเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้ากับคนได้นะครับทุกคนเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่เงียบๆนะครับไม่ชอบคุยกับใครนะครับทุกคนจึงทำให้สาวหลักเขาเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากิยูเท่าไหร่นะครับ ในศึกสุดท้ายกิยูเขาก็ได้ทำการปะทะกับอาคาสะนะครับเป็นอสูรข้างขึ้นระดับที่สี่นะครับทุกคนรวมไปถึงทาจิโร่ด้วยนะครับที่ช่วยกิยูสู้กับอาคาสะนะครับในที่สุดทันจิโร่เขาก็สามารถฟันคออาคาสะจนตัวขาดได้นะครับทุกคนแล้วอาคาสะเขาก็ยอมตายแต่โดยดีนะครับเนื่องจากว่าอาคาสะเขาไม่อยากอยู่ภายใต้ในการควบคุมของมูซานที่เป็นอสูรอีกแล้วนะครับทุกคนจึงทำให้อาคาสะเขาตายไปในที่สุดนะครับทุกคน หลังจากที่สามารถเอาชนะอาคาสะได้ก็มุ่งหน้าไปต่อสู้กับมูซานต่อนะครับทุกคนหลังจากที่สามารถเอาชนะมูซานได้ก็งานงอกเลยนะครับทุกคนเนื่องจากว่าทันจิโร่เขาได้กลายเป็นราชาอสูรนะครับทุกคนพวกเสาหลักเนี่ยไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากว่าหมดแรงในการต่อสู้กับมูซานไปหมดแล้วนะครับพวกกิยูก็สะบักสะบอมเลยนะครับทุกคน แต่ก็โชคดีนะครับที่เนซึโกะพยายามเตือนสติทันจิโร่นะครับจึงทำให้ทันจิโร่เขาฟื้นสติกลับมาได้นะครับทุกคน หลังจากที่จบศึกมุซังไปแล้วกิยูเขาก็เริ่มเป็นมิตรกับผู้คนไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ขอจัดอันดับที่สามไว้ให้กับเสาหลักวาลีอย่างโทมิโอกะกิยูก็แล้วกันนะครับ อันดับที่สองเสาหลักวายุอย่างชินาซางาวะหรือซานามินะครับทุกคนถ้าใครเป็นอสูรแล้วล่ะก็ชินาซางาวะเนี่ยเขาจะฆ่าหมดนะครับทุกคนไม่เว้นนะครับว่าอสูรดีหรืออสูรร้ายก็ตามนะครับ เขาก็เป็นผู้ใช้ปาวายุที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยนะครับทุกคนแข็งแกร่งเป็นระดับต้นๆของเสาหลักเลยนะครับทุกคนซานามิเนี่ยเขาเคยเกือบที่จะฆ่าเนซึโกะแล้วนะครับทุกคนในตอนที่เนซึโกะอยู่ในกล่องนะครับทุกคนในตอนนั้นเนี่ยซานามิเนี่ยเขาเอามีดแล้วก็แทงเข้าไปในกล่องนะครับจนท้ายเนซึโกะเขาได้รับบาดเจ็บนะครับจึงทำให้ทันจิโร่เขาโมโหมากนะครับทุกคนเลยใช้หัวโขกไปที่หัวของซานามินะครับจนท้ายซานามิเขาหมดสติไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่ก็โชคดีนะครับที่อุบุยาชิกิคางายะที่เป็นหัวหน้าของพวกเสาหลักเขาได้ระงับเหตุการณ์ไว้ก่อนนะครับทุกคน ไม่งั้นเนซึโกะเขาคงได้ตายลงไปแล้วนะครับทุกคน ในศึกสุดท้ายซานามิเขาก็ได้ทำการปะทะกับอสูรขั้นขึ้นระดับที่สองอย่างโคโคจิโบนะครับทุกคนรวมไปถึงเสาหลักหินผาและก็เสาหลักหมอกและก็น้องชายของเขาอย่างเกยะด้วยนะครับ ช่วยการลุมกระทืบ โคโคจิโบนะครับทุกคน หลังจากที่จบศึกผ้าของมุซานแล้วเขาก็ได้ทางการเปลี่ยนนิสัยของเขาใหม่นะครับทุกคนและเขาก็ได้ทางการขอโทษเนซึโกะนะครับทุกคนที่เคยทำร้ายเนซึโกะนะครับทุกคน ขอจัดอันดับที่สองไว้ให้กับซานามิเสาหลักวายุก็แล้วกันนะครับทุกคน อันดับที่หนึ่งเสาหลักหินผาอย่างฮิเมจิมะเกียวเมนะครับชายผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเสาหลักแล้วนะครับทุกคน อาวุธในการต่อสู้ของเกียวเมเขาก็จะใช้ลูกตุ้มนะครับทุกคนร่วมรวมกับใช้ปลาหินผาด้วยนะครับทุกคนในศึกสุดท้ายที่ปะทะกับมุซังเกียวเมเขาก็เป็นการหลักที่ทำประโยชน์ให้กับหน่วยพิฆาตอสูรที่สามารถเอาชนะมุซานได้นะครับทุกคน ถ้าไม่มีเกียวเมแล้วล่ะก็ก็คงไม่สามารถเอาชนะมุซานได้นะครับ ที่เขาได้ไปเข้าร่วมในศึกสุดท้ายที่ปะทะกับมูซานเนี่ยเขาก็เจอศึกหนักกับโคโคจิโบแล้วนะครับทุกคนและเขาก็ปะทะกับโคโคจิโบมาก่อนแล้วนะครับทุกคนจึงทำให้เกียวเมเขาได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับทุกคน ท้ายแล้วเกียวเมเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับทุกคนและเขาก็ได้ตายลงไปนะครับทุกคนตายอย่างสงบนะครับทุกคน ก็ขอจัดอันดับที่หนึ่งให้กับเกียวเมก็แล้วกันนะครับชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเสาหลักและก็ชายผู้ใช้ปราณหินผานะครับทุกคนอย่างฮิเมจิมะเกียวเมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเก้าเสาหลักใช้ปราณอะไรบ้างนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมและก็อย่าลืมฝากกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ